เพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์
ไฟซ้อมมากี่วัน
สองสามอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์
อ่าที่เดิมปทุมนี่เองมีใครเป็นคู่ซ้อมเรา
ครับ มีพี่โฟวินมีเพชรนาคาช่วย
เพื่อพี่เพื่อนในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดแล้ว
วันนี้เราต้องมาเจอกับสิงห์บุรีนะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
เขาเป็น มวยขวามวยเดิน
วันนี้มาเจอสิงห์บุรี
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆครับ
ต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้เข้าไปดีเอาล่าสุดไปต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับยอดขุนพล
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อก
ชนะลงมาด้วยนะเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ต่อยอยู่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ย
ร้อยสิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อย
สิบเอ็ด
เอาเวทเดิมเลยเมื่อเช้าลองชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
มันเกินเกินอยู่
ประมาณ
ปอนด์
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยววิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาประมาณสามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบหกสิบไฟ
คนจังหวัด
ปทุม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจผมด้วยไฟนี้เต็มที่
วันนี้เต็ม อ่ะขอโชคดีก่อนครับ